นี่ครับ ถาตัวนี้แหละโดนหนึ่งนี่โอ้ยหอก็ได้ครับพี่น้อง มือนี้ครับโอ้โห
เฮ้ย
นี่ครับพี่น้องโอ้ย ปวดตัวใหญ่ๆเลยหมดละ
เรียนสอง
เอาพอดีแหละครับมัน
ตัดไม่คนเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขัวกัน
พูดว่ามีซ่อนอยู่ได้เหรอ
เออพูดเราพี่สอนนั่นน่ะ
กินปกติกินข้าวจากโมง ฮะ ปกติ หกทุ่ม เดี๋ยวนั่งอยู่ครับ ฟันเร็ว
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้บ้าสุยนกับทีมงานอีสานบ้านดอนกับภาพพี่พ่อน้อง มาหายิงหนูกินขวดหนูคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อครับ กลางทงกลางทางเฮาแหละครับ กับทีมงานกับพี่น้องครับ นี่ลุงหลักเฮากำลังลกคนหนูอยู่ครับนี่ครับ
ดีครับ
นี่ครับ ลุงหลักเฮาลกคนหนูอยู่ครับ
ได้มาตัวแรกครับ
มาแต้มหนึ่งแล้ว ลูกมันหนักนั่นนี่ <laughs> หลานมันบ่
หลานมัน
<laughs> ซุ่มไอเลซุ่มหัวหน้าปุดเป็นกำลังไปยิงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คือทงบ่ครับ นั่นบ้าฟุกกับบ้าฟิล์มนะครับพี่น้องเด้อ <laughs> มาถ่ายถ่ายกินขวหนูด้วยนั่น
กินครับผม
<laughs>
รายงานทางบ้านอยู่
อืม ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับถ่าทีมงานมันขึ้นมาก่อนครับเป็นไปยิงอยู่ครับจะได้บ่ได้กับติดตามมันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุให้มันมันเพิ่นว่า <laughs> ผู้ถ่ายกินกระถ่ายอยู่นี่ครับ แบบลูกทุ่งห้อยละพี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นครับพี่น้อง โอ้ไอเล่เข้ามาแล้วครับพุ่น
โอ้ขาคือเก่า
โอ้ยหมานแล้วพี่น้องโอ้ยแต้มสองครับนี่ครับ
ตัวใหญ่กว่าเก่าตัวนี้อยู่
บ่ยังไงตัวนั้นอยู่บ่
ใหญ่อยู่
โอ้แจ๋วแจ๋วลูกพี่โอ้ยธรรมดาเลยผ่านไฟนี่
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นน่ะนั่น
ห่วยมันยังบ่
นั่น
นั่นอยู่พุ่น โอ้เอาเอาเอา
บนพาน
อุ้ย
คือบ่อน ผู้ยิ่งเลยเสียไปให้มันห้องมูมา
บ่มาต่อแล้ว
นู่นล่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ยให้พี่น้องมึงจะชัดครับ โอ้เอาพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
นี่ครับพี่น้องครับ บาวจักกี้เขาก็มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
โอ้สวัสดีครับ โอ้เพิ่งมาบางยานี่
<laughs> มาลำก้นโมครับ
มาบางยานี่เพิ่น
เออ
ครับผม
แผนก
ไปเฮ็ด งานมาบางยานี่
เป็นแหล่งเนาะแถว
ครับผม
<laughs> ลูกคนหนูครับนี่ คนครับ
โอ้
มาหอดอะไรก็ใส่ลูกคนหนูเลยครับนี่ ตัวไอเลได้เมื่อกี้แหละครับ ให้บ่าวแก๊กเด้อครับเป็นผู้ลกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ฮ้อน โอ้ฮ้อนครับว่าสิแต่งตัวไปเป็นหมอลำซิ่งนี่บางยานี่
ครับ <laughs> โอ้ยเอาเอาไฟออกก่อนยังไฟเส้นหนาไปเหลี่ยมตาไป เอาเอา
โอ้
เอาครับไปโชว์ลกโชว์พี่น้องนู้ลกไปยังบ่ลกคนหนูนั่น
ห่วย
เออ ลกเป็นแต่หนูเนาะอื่น
อืมหนู
เออ
เฮ้ยอย่าเว้าหลายความหลายหนูแนวอื่นมีอยู่ <laughs> อย่าเว้าหลายบ่มีดอกหาเว้าหลายเออ
เออนะ เออ ครับพี่น้องครับ หนูที่ ลุงหลักที่ได้มาครับนะครับ กับไปเลยครับเนาะครับเนาะที่ออกไปยิงมาครับ นี่ครับกำลังคั่วอยู่ครับพี่น้องครับ อืม
ปฏิ
อืม
ปฏิบัติการ
<laughs> บ่มามาได้ครับมื้อนี้บ่เป็นหยังครับ พออยู่พอกินก็เอาละอืมหากินแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ คนทางพี่แจ็คกี้เขาก็เตรียมอุปกรณ์เนี่ยครับนี่ครับ สิคั่วหนูนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อย
อืมไหนอันไหน
หัวหนูเด็กคือก้อยเด็กนี่แหละ
คนนู้นคนนู้น ก้อยดึก
<laughs> อาจจะแซ่บเด้อสุดฝีมือเลยมื้อนี้เฮา กินมื้อนั้นน่ะแซ่บอีหลีมื้อนั้นโอ้ยติดใจเลย สุดยอดเลยมื้อนั้น
มามือนี่มีฮอตพักกระเดา จากผู้ใดเบ้าฟ้าพุ่น
อืมมื้อนี้มีหอยผักกระเดาแล้วครับพี่น้องเด้อ
เบ้าโสด
<laughs> ผักกระเดาอันพ่อใหญ่คำใสเด้อเอามาให้ครับเดี๋ยวสิตัดไปหาพ่อใหญ่คำใสกันครับ
โอ้ยห่วงเราผู้ใหญ่วันนี้
กระเดา
คนโสด
โอ้กระเดาฮะ
นี่ครับพี่น้องครับพ่อใหญ่คำใสเฮาเออเอาผักกระเดามาให้แล้ววันนี้
เดาเออ
นี่ผักกระเดานี่โอ้ยสุดยอดเลยขมอำลำขมอำลำเลยมื้อนี้
นี่มึงดูครับโอ้ยออกผักกระเดาแล้วพ่นว่า
เราปันเจ้าของเราดิ
ใส่เบิดนี่กันโอ้ยยังที่วางไง
ได้เข้าโรงพยาบาลไทยวันนี้
โอ้ยใบมันเดือกนี่เนาะเออเอา ผมตายบ่เอาเรื่องเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อ่า
เบิ่งพักกระเดากับเจ้าของพ่อกันเลยครับพี่น้อง
อืมโอ้ย พ่อใหญ่ตัวเนาะจังได๋ซั่น
โอ้เราพ่อใหญ่วันนี้โอ้ย
เรียกพี่ได้ไหม
กำลังมาเล่นครับพี่น้องครับ
สนั่นที่สนั่นทงอยู่
<laughs> ลุงเขากับซับเรื่อยๆพี่นะครับพี่น้องข้างกัน ท่านเอกแจ็คกี้เขาก็ ตำเครื่องนะครับพี่น้องเนี่ยเขาเอิ้นตำเครื่องครับ
อืมเขย่า
อืมเขย่าเครื่องเนาะ
โอ้หอมมีวะ
โอ้ยสมุนไพรไทยเนาะ
รับประกันความมัน เขย่าเขย่าหกเดียว
อืม
มันอย่างพี่มันอย่าง
อืม อืม
อะไรอะไรก็หกสี่เอี่ยวเขาว่า
อืม
งั้นบ่มันนั่นมีบ่มันนั่นบ่
ครับพี่น้องหมออ้อมเฮาครับ หมออ้อมเฮากับหมอใบเก้าแล้วครับพี่น้องครับ หมอสนามเฮา
พ่อสิให้
โอ้
เจ้ามือกินบ่เขาว่า
ในการ
นี่ครับพี่น้อง
อะไรอะไรก็หกสี่เอี่ยว
หม้อมื่นซบเนาะ
อืม
นี่เด้อสากสากที่ทุบนี่เด้อสากที่ทุบนี่เด้อย่านสาก
หมอสนามเฮา
ให้แต่เจ้ามือแดก
เออเอา นะ พี่ลุงเขาก็ซับครับ
ที่สามสามทุ่มเลย
โอ้ ครับพี่น้องครับ หัวหน้าพูดเพิ่งก็ได้อีกเด้อแต้มหนึ่งครับเพิ่นเอิ่นมาเบิ้งครับนี่เบิ้งทางมันตัดทับนี่ มาได้มาถ่ายให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาถ่ายให้เบิ้งแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ เพิ่นยิงได้แล้วครับ เห็นบอกมาเบิ้งก่อนว่า ใช่ โอ้โห อันวันว่านี่มันได้แล้วครับพี่น้องเด้อโอ้ยแม่มาเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แม่มันครับพี่น้องครับ โอ้ยนี่แหละทาตัวนี้แหละบักโดนหนึ่ง พี่น้องเฮ้ย คุณครับ นี่ครับ ทาตัวนี้แหละโดนหนึ่งนี่โอ้ยหอก็ได้ครับพี่น้อง มือนี้ครับโอ้โห เอา สุดยอดแล้วครับพี่น้องมานี่ เนื้อชีเป็นลกไปขว เต็มกับซุ้มนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ย นี่ครับพัดปูดเขาครับ ว่าขึ้นไปหาหมูตะเคียเดียวนี่ <laughs> จอบแต่ตัวนี้แหละครับเป็นจอบนี่นี่ครับ นี่ครับเป็น
มันมันครับมัน
เขาก็สิได้เนาะ
ได้ออม
เอ้ยขาบักโดนหนึ่ง เอาสุดยอดแล้วบ่นี่สมกับการรอคอยอยู่
ครับ
เห็นบ่
แมน
<laughs> เอาแก้วแก้วแก้วโอ้ย ไปครับพี่น้องวันนี้ บ่รบกวนไปแล้วเพิ่นยิงอยู่ครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับหนูตัวที่เฮาได้มาเอาหันครับ ปุ่นแล้วครับ นี่ครับรุ่นเอาตัวนี้แหละครับ
นกคนล้น
อืมได้อีหลีครับพี่น้อง ตัวแม่มันนี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ ถ่าอยู่บ่ซั่น ตัวจะได้เกือบสามทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับซุปนี่ก็เตรียมไว้แล้วครับ พร้อมที่จะขัวแล้วครับนี่
เครื่องหมอน
<laughs> เรื่องหมอแล้วครับ นี่
ยังมีใหญ่กว่านี้อีก
เอาอีกตัวนี้อีกครับครับอืม
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกอยู่
แม่นบ่ยังมีอีกเกินบ่
เด็ก แห้งเด็กแห้งไง
เออ
ไหนเลยแทงไง
เออ ไม่ให้ฟ้าใสขึ้นมายังมีอีกอยู่ขึ้นมา
กองเขาไว้สามกระสอบ
อืม โอ้ยตัวนี้คืองามแต่ลุง
นี่ครับลก เออลกคนเรียบร้อยแล้ว
เหยียบอ้วน
ขาจอเลย
สุดยอดเลย
อ้วน
ใส่
ห่วย
เอ้าว้าวไอ้เล็กก็ได้มาอีกแล้วสองตัวพุ่นล่ะ โอ้ยโยนมาแต่บัดใดดิ
หนูกำลังออกทุกคน
ผมไม่เงี้ยเนี่ย
เนี่ย
บ่ไปแล้วพา
ไม่แล้วครับ
ยางบ่จะอันนั้นเลยเอาเอาปืนล้มไปยิ้งดีกว่า
โอ ย
เสียนเละมาอีกสองครับ
<laughs> เพิ่มไปอีกสามเลยครับพี่น้องเด้อวันนี้บวกไปอีกเด้อเด็กมาแห่งหมัน
โอ้ยสุดยอด เป็นฟาร์มอยู่นี่
เป็นฟาร์มบ่
โอ้ยสุดยอด
<laughs> ฟาร์มคือสีบ่หมันเนาะ
หากินได้อีก
เออ
บูหลายเดือนอยู่ครับพี่น้อง
อืม
นี่สุดยอด
ยางบ่ส่งลูกเลยเด้อ
เดี๋ยวอันนี้เขาจัดการเป็นอาหารแรงก่อน
อืม อืมเอาคืนนี่เนาะ
แต่ว่าอันนี้โอ้ยมันต้องมกใส่ปีแล้วเมื่อคืน
เออ เออจัง เออมืออื่นมืออื่นนั่น
สุดยอดครับพี่น้องครับ
นะแค่นั้นพอแล้วนั่น
มันดึง
โอ้
ทำอะไรก็ดี
เสียงก็เสียงยังไม่อยากเสียงอยู่
หากินยาก
ไปเบิ่ง
เขาแก่เขาแก่อยู่
ไปเบิ่ง
คั่วแล้วครับพี่น้อง
ใส่ว่าไฟสองสองไฟอยู่
ทำความสะอาดแล้วครับ เอาโพดมันถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาเด้อ
ต้องมาใส่อ่อนมันจะเอาอยู่
ทำเออใส่อ่อนหน่อยอยู่เนาะ เว้ยเละแล้วข้างมักเลยใส่อ่อน จังหวะนี้
ห่วยอะไรอ่อนๆมากบนหันเหลือ
นั่นดี
นี่นี่ใส่อ่อน
เฮ้ยสิเสียดอ่อนเลยบ่
บ่
นั่นดี
บ่มีดอกที่เสียดอ่อน
เว้ยมักอ่อนเนาะ ครับเอ้ย
เอาในองค์ลงหัน
ตัวนี้
เอาลงขาวนั่น
ตัวใหญ่กระหมูเด้อตัวนี้
บ่เดี๋ยวใส่คือกัน
บ่องค์ลงขาวหัน
บ่ใส่บ่
บ้า กินเลยแม่เจ้า
<laughs>
เจ้าสิยำได้
มันเป็นหยัง แก้วดีเนาะ
กระเพาะมันกระเพาะกระเพาะ อืม เอาครับพี่น้องครับ เบื้องตอนขวดเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ นี่ครับ
ความ
นี่ครับพี่น้องโอ้ย ขวดตัวใหญ่ๆเลยบุล่ะ
เรียนสองสามหมื่น
ดีมันออกกัน
ยีดใส่ครับพี่น้อง ใส่อ่อนเด้อพี่น้องนี่ไว้ได้ใส่ไงเด้อ
ใส่อ่อนครับ เอาเกา
ของแซ่บเนาะอยู่หม่องนี้เนาะลุงเนาะ
แม่น
คุณครับตื้อมันบีครับคุณเครื่องหมอพอดีมือไงมือนี่ อิ่มมันจะดอกหลายคน พุ่นล่ะมันเนื้อมาดูพุ่นล่ะ
ไปยิ่งเหมือนนี่นก
ได้หลายกว่ามื้อนั้นเด้
เครื่องหมอนึงมันเดียวนะ
อืม โอ้ย
เล่นปุ๊บผมเห็นทันทีเลย
ไปไปไปคั่วบ่นี่
ผมไปเล่น ขัวจังได๋แล้วปรุงเครื่องกัน
ปรุงกันบ่ เอาเบิ่งกันปรุงครับพี่น้องบ่นี่
กล้องเรา
หม่องเก่านี่ล่ะ
น้ำปลามา ปลาปลาแดกชูรส โอ้น้ำปลาปลาแดกใส่ก่อน เกลือ
ลุงเขาก็สิปรุงแล้ว นี่ครับพี่น้องเครื่องปรุงของห้องบริบาลคือเก่าครับเหมือนเดิมครับพี่น้อง
โอ้ยในป่านหมูมีเด้อเครื่องปรุง
ยังไงกันหน้านะ ซอยกันครับพี่น้องครับมื้อนี้สองแรงแข่งขันครับมื้อนี้ เดือกแล้วมันเดือกแล้วหิวแล้วผู้หิวก็หิวแล้ว
ผู้หิวก็หิว
เฝ้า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 ในจังหน่อยนึง อืมเฝ้าในหน่อยนึง
<laughs> บ้าวฟิล์มหิวแล้วบ้าวฟิล์มว่ะ
อืม
อยากนอนแล้ว
เกลือ
เกลือครับพี่น้อง
เกลือ ปลาแดก
ค่อยๆเด้อ
ใส่เลย
ค่อยๆเด้อ
อืม
เออโอเค
แต่เบิดหัน
ฮะ
แต่เบิดหัน
เออเอา
อ่า อันนี้
อืม
น้ำปลาลง
น้ำปลา
ลงเบิดนี่เออ
นี่นะน้ำปลาก็ลงไปแล้วครับพี่น้อง
อืม
เบิ่งการปรุงครับ
อันนี้
เดี๋ยวหัน
อันนี้มันก็
ชูรสบ่เดี๋ยวจะเฝ้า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 
โอ้
เออเออเออ
นะ
เดี๋ยวคั่วกัน
ขัวมันหอมๆกันค่อยใส่ที่หลังมันว่า
อะไรไป ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ชิมมึงดู
เอาไอ้
ครับพี่เขาอยู่ใส่
นี่นี่จะบอกครับพี่เข้ามา เอามาอยู่บอก
เอามาอยู่เดี๋ยวละ เละ
นี่แหละถ้าพี่เนี่ย
เละทับพี่อยู่ใส่เละ
มาเดี๋ยว
เลยหาแต่พี่ให้เลยเลย
เกลือของชูรสน่ะโอ้ชูรส เอาพอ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 เดี๋ยวใส่ที่หลัง
เออเอาพอดีแหละครับมัน
อือหือ
ตัดไม่คนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขัวกัน
พูดว่ามีซ่อนอยู่ได้เหรอ
เออพูดเราที่สอนนั่นล่ะ
นี่ครับพี่น้องครับข้างหมอแล้วครับ โอ้ล่ะปดบุกบุกเหรอโอ้ยจวดจวดเลยหนูมันเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้
น้ำลายก็หือเลยบัดนี้
คันถือกันหมอเนี่ยมันจวดจวดเหรอเด้อ
เดี๋ยวครับพี่น้องสอนครับ
มันจะฟ้าน้ำไหลไงล่ะพญาฟ้าวะ
ถ้าพูดแค้นใจมื้อนั้น
เอามาเป็น
เอามาเป็นฟาร์ม
<laughs> เอาเอาเอา
มือนั้นเอาขวดสด
โอ้คลิปก้อนน่ะเนาะ คลิปก้อนคลิปก้อนบ่มีเด้เนาะสอนเฮาเนาะ
บ่มีสด
เออได้ใส่กันหยังเกาะ
ห่วยขวด
ปาดกวดน้ำเนาะ
ใส่ใบบงโล
<laughs> เอาพี่น้องพูดติดตามมันถึงจำได้อยู่เด้
โอ้เปิดทางเดี๋ยววะ
อืมแกะอะไรลุง
เปิดซ่อนก็บ่เป็นบัตร
อืมมาบ้านนี่แหละ ยังคู่กัน ท่านพูดเอาขึ้นมาแล้วครับปุ่น กำลังยางมากครับปุ่น เป็นจังไง เรียบเรียบบ่
นี่เรื่องฟาดลงไป
บ่ อ่าอะไรมาพ่อพักผ่อนได้แล้ว ย่างโดนแล้ว
ส่วนกับหนูข้างขาวเขาตัวหนึงอยู่ซ้ำกัน
อืม หากินข้าวบัดนี้
คือบ่ออมใส่กันรถก็ได้
บ่ อัน
เช้า
พันใส่เก็บเสียง
นี้หนูท้อง
ว่าผมเนี่ย
ยิงมือถือ
อันนี้หนูท้องขาวครับพี่น้องครับ
อยู่ว่า เด็กถือ หัวนกเจ้าก็ใส่กลางโตอยู่ผมว่า
เขาเอิ้นหนูท้องขาวครับเป็นคนขาวๆนะ
หำคือแม่
อันนี้หนูหนูพุกครับนี่
ท้องขาวหำคือแม่
แต่ลูกมัน
ผมเนี่ยอยู่ดิ
ดูหำเนาะท้องขาวเนาะ
ไปทะมกแล้วพี่น้องเด้อ
หนึ่งหน้าเรียน
เมื่อหน้าครับ
กินซา
ทั้ง
เดี๋ยวหา
ลิง
มอไซค์
มูลเพิ่มกัน
ใส่
หญ้าในหน้าห้องโอ้
ครับพี่น้องครับ
มกใส่ปี
นี่ครับพี่น้องครับ
บ่แล้วบ่ทุบทกกับขัวใส่เลย
เอารวดรุ่นด่างเงื้องพุ่นใส่รวด
นี่ มาคมนี่ต้องใส่ผักกระเดาด้วยพี่น้องเด้อ
บ้าผมบ่แซ่บเด้อสิบอกนะกินบ่ได้เด้อ
นี่ <laughs> ผมแห้งขนาดบ่
ผมแล้วก็บ่นัวแหละ
โอ้อีหลีนี่แล้วใส่ลายน่ะ
อืม อืมอืมเอาจักสองใบพอ
ผมแห้ง
สดบ่เป็นตากินแล้ว
เก็บออกเก็บออก เก็บออกเก็บออก
อืม
แต่ตอนร้อนๆมันพอกินอยู่
มันจะกินบ่ได้
แล้วก็เย็นมากเลยว้าย
อืม
คมบ่คมคิวจังได๋แล้วบ่ฮะนี่
อืม ผักกระเดาเด้าเด้งเด้อพี่น้องเด้อ
มันใบแก่ต้นบ่
นะครับนี่เด้อ
บ่คือขมกะลังพี่
นี่ครับ อืม
วันโบกวันโบก
เอา
มันต้องรุ่นใหม่หม้อ
ขัวให้มันแหมๆกันเด้อพี่น้องเด้อครับ
เขาจะว่าคั่วหนูเนาะ
อืม
พูดเลยเนาะรุ่นสีใหม่หมอง
เออพูดแล้วเนาะ ตัวฟ้าปะ
แดงยังคือ
ตัวหลักก็ว่าให้กัน
โอ้ยเขา
โอ้ย
เฮาจังใส่หอมเนาะอืมจังอีแซ่บเนาะลุงเนาะ
สิว่าคั่วหนูเนาะ
อืม
ต้องรอไปอีกประมาณหกทุ่ม
กินแซ่บๆต้องใจเย็นๆเด้
ตอนนี้เวลา
อืม
สามทุ่ม
กูสามทุ่มสี่สิบ
อืมบอกฟิล์มไห้กันแล้วบอกฟิล์ม
ถ่ายอีกสองชั่วโมงครับพี่น้องคั่วหนู
<laughs> บอกฟิล์มไห้พอดีเราหิวข้าวแล้ว
บ่แดก บ่แดกพอมันเอามาจำถ่าย
อืม เอาเอา โอ้ยของแซ่บนี่ใจเย็นดีๆวะ
อ่าต้องใจเย็น
เอาเอาเอารุ่นกันพี่น้องครับเออของแซ่บครับ
บ่มีลูกโดดเด้อมื้อนี้ ใส่ทุบใส่เบิดเลยลูกโดดมันมี
มันตื่นไฟเนาะ
นี่ครับพี่น้องครับ
คนกินเขาก็รอ
ซ้ำนี่แหละนี่ยิงยิงอยู่
ผักหอมมันก็ใส่แล้วครับผม
คนนี้เขาก็ท้อเขาก็ทานิ่งต่อเด้เจ้า
มันวนหาปลายพาบ่เห็นมา
ขัวด้วยครับพี่น้องเด้อ
หามันก็มา
ผม มันมีแต่เปียงเอาไม้ไผ่แล้วคนเนาะ
ยิงแน่ว่าแต่ แต่สำนีมันยังจะถอยหลังขึ้น
<laughs> แบบลูกทุ่งครับพี่น้อง แต่กินหอมเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
นี่ช่วงนี้มันแค่คักนี่
หอมไม่ห่วยแล้วครับ
น้ำหน่อยเด้เนาะ
แต่เห็นไฟถอยหลังจากจาก
ใส่น้ำอีกบ่
ใส่ใส่ใส่ผมก็ว่าน้ำหน่อยอยู่มันแข็งครับ
ก็ไม่เนาะ มีได้สดไหมเนาะ
เออปะนั่นละเออ
แล้ว
เดือดเดือดบัดนี้
เอาจำเลย
เจ้าบานนี่
ได้การเลย
ได้ไฟบ่อยบ่อยหุงเลย
เดี๋ยวไปดีกับโป้งแล้วครับพี่น้องครับ รอกินครับพี่น้องครับบานนี้
แต่ว่าซุ่มอยู่หุ่นมันจะตื่นมาได้เอากลางๆเลย
ก็ตอนโบกินข้าวนี่ล่ะนี่
แซ่บจังได๋หมูมันเงียบๆเนาะขัวจังได๋ก็บ่แห้ง
อืมกองข้าวไผเว้ย
มันบ่
เอาเนี่ยเอามาจากบ้าน
ยกอย่างเดียว
เอาเลย เปิดไหมปิดไว้ยัง
มันขนาดเนาะ
มันจะเย็น
เปิดเลยไม่เขาเย็นอยู่แล้ว
โอ้ยจำสมพักว่ามันจำขอหนูแม่
โอ้ย
จับสมบัติ
หูนายบ่เนี่ย
มี
นกเออสะพันน่ะ
จับสมบัติ
ว่ามันสมจ้วยรถว่าหนูก็สมเลยมา
หนู หนูสามสั้น
นี่ครับพี่น้องครับ อืม
กินคำยังไงคือแบบกัน
อืมยำกบๆไปทางเดียว
ซุ่มกัน อย่าง
ครับพี่น้องครับ
โอ้ยแห้งอย่างผม
อืม
จะมา
ถ้าขนาดนะ
โอ้
อืม
สดคำใหญ่คือบักสาธิตแต่ต่ำนะ เขาเจ้ากินแซ่บแต่แซ่บ
โอ้มันเนาะเว้ย โอ้กินในบ้านบ่คือเด้
บ่แซ่บครับ
มันต้องกินอยู่ทงสิ
อืม
มันแซ่บ โอ้หนู โอ้แต่ยังหิวก็แซ่บก็เหรอวะ ว่าแล้ว
มันบ่หิวยังได้สี่ทุ่มอ่ะ กินปกติกินข้าวจักโมง ฮะ ปกติ หกทุ่ม เดี๋ยวนั่งอยู่ครับ พันได้ฮอดเวลากินบ้าวฟิล์มพันได้แซ่บอยู่
มาได้พี่น้องเด้อกินข้าวครับ แซ่บดีครับ
บักพี่มันกินตลอดเวลา
น้อย แซ่บอยู่ดอก
อยู่ไหนก็กินบักพิมพ์ฮะ
บาฟิล์มเขาก็ซิมไปซื้อเนี่ย
บอก
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ
See you โอเค
เบิ่งไอ้อีลุงเราลกคนโนครับนี่ ก่อนจะเมื่อบ้านครับ
มกใส่ปีครับ
อืม
หลังจากที่กินเหลือจากออม
อืม แต่หมกมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืมจงให้มันฮอดลูกฮอดเมียว่าซั่นเถาะ
อืม
เห็นละป่าผูก
เอามีลูกมีเมียล่ะ
เออ
บ่เว้าให้ลุงครับผม ผมบ่มีแล้วผม
โอ้ดี
แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครัับผม
สวัสดีคร บเออ <laughs> เมืองคนที่ตกสะพานเด้อบ่นี้เด้อ ก็ดิเมื่อนี่
บ่ตกบ่บ่มีครับ
ยัง
จะว่าหนู
ครับพี่น้องครับบรรยากาศก่อนจะกลับบ้านครับ หามสะพานครับสะพานวัดใจ
ผ่านแล้วนะผ่าน
<laughs> เอา เพื่อจะผ่านมาผ่านกับเบิ้งเด้อบาทนี่ อย่าเด้ เอาอย่างดีๆเด้อ เจ้า อืม อืมเอา <laughs> อืม เออ เอาผ่านไปได้ด้วยดี อืม
เอ้ยอย่าไปเหยียบข้างนะมึง